สวัสดีครับ วันนี้ผมมีไอเทมเด็ดที่จะทำให้ประตูรั้วของเราเปิดปิดได้จากทุกที่ทั่วโลกจากมือถือของเราครับ นี่คือ tuya wifi module สำหรับบอร์ดประตูรีโมทครับ แพ็คมาได้ดีใช้ได้เลยครับ แถมมาพร้อมคู่มือการติดตั้งภาษาอังกฤษ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะครับ ถึงแม้ไม่มีภาษาไทย แต่ก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถครับ ถ้าใครสนใจอยากสั่งมาลองเล่นบ้าง ผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์แล้วนะครับ ขนาดของ module ก็เล็กๆครับ แต่ก็ไม่ได้บอบบางมาก ที่ด้านข้างมีปุ่มเล็กๆไว้ให้กดตั้งค่าด้วยครับ ชุดควบคุมประตูที่ผมใช้คือ BSM 1500 ครับ ซึ่ง tuya wifi module สามารถใส่ได้กับบอร์ดรุ่น T329 หรือรุ่นที่เทียบเท่านะครับ เช็คกันให้ดีก่อนนะฮะว่าบอร์ดของคุณเป็นรุ่นไหนก่อนสั่งนะครับ วิธีการติดตั้ง tuya wifi module ก็ไม่ยุ่งยากครับ แค่เอาไปเสียบที่ช่องบนแผงควบคุม แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ การ setup Wi-Fi กับตัว tuya wifi module ก็ไม่ยุ่งยากครับ แค่เรากดปุ่มที่อยู่บน module ค้างไว้ประมาณ 7 วินาที รอจนไฟสีเขียวกระพริบถี่ๆก็เตรียม connect กับ Wi-Fi ของเราได้เลยครับ เพื่อนๆจะเลือกใช้แอปพลิเคชันในมือถือของ tuya เองหรือของ Smart Life ก็ได้ครับ แล้วแต่ถนัดทำตามขั้นตอนเหมือนเพิ่มอุปกรณ์ทั่วไปกับ Wi-Fi ของเราเลยครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ ซึ่งถ้าใครเพิ่มอุปกรณ์ไม่ได้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะบางทีอาจจะเป็นเพราะสัญญาณ Wi-Fi มาไม่ถึงตัว module ก็ได้ครับ วิธีแก้ก็ง่ายๆนะครับ แค่ขยับเราเตอร์มาให้ใกล้จน module สามารถ connect กับ Wi-Fi ของเราได้ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการติดตามชม สวัสดีครับ